สวัสดีครับ ผม ดร.วิชัยประทุมไทย ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านค่ายหมื่นแผ้ว วันนี้ขออนุญาตนำเรียน ข้อมูลของโรงเรียนอนุบาลบ้านค่ายหมื่นแผ้ว โรงเรียนอนุบาลบ้านค่ายหมื่นแผ้วตั้งอยู่เลขที่ 420 หมู่ที่ 10 ถนนชัยภูมิสีคิ้ว ตำบลบ้านค่าย อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 427 คน ข้าการครู บุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งอัตราจ้างและลูกจ้างตามภารกิจ รวมทั้งสิ้น 32 คน โรงเรียนอนุบาลบ้านค่ายหมื่นแผ้ว มีพื้นที่ทั้งสิ้น 6 ไร่ มีตราสัญลักษณ์คือ ดอกบัวสีชมพู ล้อมรอบด้วยอักษรออ่าง ซึ่งมีความหมายว่าดอกบัวสีชมพูเป็นดอกไม้ที่สูงค่า ซึ่งเปรียบได้กับเด็กซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่า สัญลักษณ์อักษรออ่าง หมายถึงโรงเรียนอนุบาลที่จะช่วยกันดูแลอุ้มชูนักเรียน ที่มีคุณค่า ให้มีความก้าวหน้าต่อไป สีประจำโรงเรียน สีแดงขาว ปรัชญาของโรงเรียน การเรียนดีมีวินัย พลานามัยเด่น เน้นคุณธรรม สัมพันธ์ชุมชน คติพจน์ วิชาคือขุมทรัพย์ คำขวัญ วิชาการดี มีคุณธรรม เลิศล้ำ พลานามัย อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ โรงเรียนวิถีธรรม วิถีไทย ต้นไม้ประจำโรงเรียน คือต้นชงโค โรงเรียนอนุบาลบ้านค่ายหมื่นแผ้ว เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ระดับประถมวัย จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำเขตพื้นที่การศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลของตำบลบ้านค่าย และก็เป็นโรงเรียนที่มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชนบ้านค่ายหมื่นแผ้วให้การสนับสนุนเป็นอย่างดียิ่งครับ วันนี้โรงเรียนอนุบาลบ้านค่ายหมื่นแผ้ว ขออนุญาตนำเรียน ข้อมูลที่เป็นผลงานของนักเรียน เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน และเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานที่รับผิดชอบ นั่นก็คือในเรื่องของโครงงานสุขภาพนักเรียน ด้านส่งเสริมสุขภาพ ซึ่งวันนี้โรงเรียนอนุบาลบ้านค่ายหมื่นแผ้ว ได้นำเสนอเรื่อง ฟันสะอาดสวย ด้วยยาสีฟันสมุนไพรจากใบข่อย ซึ่งเป็นแนวคิดเป็นวิธีการคิดของนักเรียนลูกๆนักเรียนชั้นป .5 ป .6 จำนวน 5 คน คือเด็กหญิงปฏิมาพร เด็กหญิงทิติมา เด็กหญิงกนกวรรณ เด็กหญิงออนปริยา และก็เด็กหญิงอนัญญา คือเด็กทั้ง 5 คนนี้เขาได้รวมกันคิดเพื่อแก้ปัญหาแนวทางในการที่จะ ขจัดปัญหาเรื่องของโรคฟันผุ โรคฟันไม่สวยของเด็ก โดยมีคุณครูกมลวรรณมั่นสติ และก็คุณครูธัญรัตน์ประยูรพันธ์เป็นคุณครูที่ปรึกษา จากนี้ผมจะให้เด็กๆเหล่านี้ ได้นำเสนอข้อมูล รวมทั้งคุณครูที่ปรึกษาเพื่อที่จะนำรายละเอียดของผลการจัดทำโครงงานในครั้งนี้ ซึ่งโครงงานนี้เป็นโครงงานที่ผ่านการ คัดเลือก จาก ศูนย์อนามัยที่ 9 นครราชสีมา ซึ่งได้รับการคัดเลือกเป็น ตัวแทนของศูนย์อนามัยที่ 9 เข้านำเสนอ โครงงานชิ้นนี้ต่อที่ประชุมทางวิชาการของกรมอนามัยในวันที่ 2 เมษายนที่จะถึงนี้ จากนี้ขอเรียนเชิญ ทุกท่านได้รับชมข้อมูลโครงงานนี้ในลำดับต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางดวงกมลวนัสพิมพ์สราน พนักงานราชการโรงเรียนอนุบาลบ้านค่ายหมื่นแผ้ว ซึ่งได้รับผิดชอบงานอนามัยโรงเรียน สืบเนื่องมาจาก 5-6 ปีที่ผ่านมา นักเรียนของเรามีปัญหาด้านสุขภาพ มีนักเรียนอ้วนเกินเกณฑ์ มีนักเรียนมีปัญหาด้านทันตสุขภาพเป็นจำนวนมาก โรงเรียนจึงเข้าร่วมโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ พัฒนาผู้เรียนตามตัวชี้วัด จนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี และโรงเรียนเครือข่ายเด็กไทยฟันดี ได้รับโล่รางวัลยอดเยี่ยมระดับประเทศ จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ในกิจกรรมเด็กไทยฟันดีนั้น ผลการดำเนินการพบว่าร้อยละของนักเรียนที่มีฟันผุในระดับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ลดลง ซึ่งนวัตกรรมเด่นที่โรงเรียนดำเนินการคือการจัดทำยาสีฟันสมุนไพรที่ปราศจากสารเคมี ใช้ในโรงเรียนให้นักเรียนแปรงฟันหลังอาหารกลางวัน ซึ่งนวัตกรรมการจัดทำยาสีฟันสมุนไพรโรงเรียนได้รับรางวัลนวัตกรรมด้านสุขภาพระดับประเทศ จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนอนุบาลบ้านค่ายหมื่นแผ้วสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต1วันนี้ขอนำเสนอโครงงานสุขภาพเรื่องฟันสะอาดสวยด้วยยาสีฟันสมุนไพรจากใบข่อย
คณะผู้จัดทำมีดังนี้ 1. เด็กหญิงกนกวรรณ ประสานเนตร 2. เด็กหญิงปฏิมาพรผายพิมาย 3. เด็กหญิงทิติมาพร้อมสมุทร 4. เด็กหญิงอนัญญาพรประภัย และดิฉันเด็กหญิงอรปิยาวิสัยเพียร
วันนี้ขอนำเสนอโครงงานสุขภาพเรื่องฟันสะอาดสวยด้วยยาสีฟันสมุนไพรจากใบข่อย
ส่วนผสมมีดังนี้นะคะ 1. ใบข่อย 2. การพูน 3. พิมเสน 4. การบูน 5. สารส้ม 6. เกลือค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. เครื่องปั่น 2. โกร่งบด 3. ไม้พาย 4. กระชอน 5. ช้อน และ 6 ถ้วยค่ะ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ แล้วก็จะเก็บใบข่อยจากแมงนะคะนำไปล้างค่ะ แล้วก็ตากให้แห้งนะคะ ไม่ให้ใบข่อยมีความชื้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาใบข่อยนะคะ แล้วก็การพูนค่ะ มาปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรานะคะนำใบข่อยและการพูนนะคะ มาปั่นให้ละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็จะนำพิมเสน การบูน สารส้ม และเกลือนะคะ มาบดให้ละเอียดค่ะ ด้วยโกร่งบดค่ะ ค่ะ แล้วก็จะนำสมุนไพรนะคะ ทุกอย่างค่ะมาผสมกันนะคะ โดยจะใส่พิมเสนนะคะ เป็นลำดับสุดท้ายค่ะ แล้วก็นำมาผสมกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะนำมาร่อนด้วยกระชอนค่ะ เพื่อเราจะได้ยาสีฟันสมุนไพรนะคะ ที่เป็นผงละเอียดค่ะ ร่อนนะคะ
เมื่อเราร่อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาบรรจุผลิตภัณฑ์ค่ะ ขวดใหญ่นะคะ เราจะแจกตามห้องเรียนค่ะ โดยแต่ละเดือนนะคะ เราก็จะให้2กระปุกต่อห้องเรียนนะคะ ส่วนขวดเล็กนะคะ เราก็จะนำไปจำหน่ายให้ผู้ปกครองที่มารับน้องๆนักเรียนในตอนเย็นนะคะ
ถ้าผู้ปกครองคนไหนสนใจก็สามารถซื้อได้ที่โรงเรียนค่ะ
และเราได้ไปนำเสนอโครงงานนี้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านค่ายจังหวัดชัยภูมิค่ะ โดยนำเสนอให้แก่ชุมชน ของเรานะคะ โดยให้ผู้ปกครองนะคะ หันมาใช้ยาสีฟันสมุนไพรจากใบข่อยที่มีอยู่ตามท้องถิ่นค่ะ ราคากระปุกใหญ่ราคา 50 บาทนะคะ ส่วนกระปุกเล็กราคา 30 บาทค่ะ
สมุนไพรที่เรานำมาทำเป็นยาสีฟันสมุนไพรจากใบข่อยมีประโยชน์ดังนี้ค่ะ 1. ใบข่อยและเกลือแก้การปวดฟันทำให้ฟันสะอาดรักษาฟัน สารส้มแก้อาการฟันโยกคลอนทำให้ฟันรัดฟันแน่น การบูรทำให้ปากหอมสดชื่น การพลูแก้อาการปวดฟันและรักษาฟัน พิมเสนแก้ปากเปื่อยเป็นแผลเหงือกบวมค่ะ
การจัดทำโครงงานสุขภาพเรื่องฟันสะอาดสวยด้วยยาสีฟันสมุนไพรจากใบข่อยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอขอบพระคุณคุณครูกมลพันธ์ มั่นสิริ คุณครูธัญรัตน์ ประยูรพันธ์ และคณะครูโรงเรียนอนุบาลบ้านค่ายหมื่นแพ้วทุกท่านที่ให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะ ขอกราบขอบพระคุณดร.วิชัย ประทุมไพร ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านค่ายหมื่นแผ้วที่ให้การสนับสนุนจนโครงงานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานสุขภาพเรื่องฟันสะอาดสวยด้วยยาสีฟันสมุนไพรจากใบข่อยไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมประสงค์เอ็นดูนะคะ ครูชำนาญการพิเศษ สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้นะคะ ก็จะนะคะ ได้รับการจัดสรร ยาสีฟัน จากใบข่อยนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนนะคะมีโครงการที่นำสมุนไพรนะคะมาให้แต่ละชั้นได้ใช้ในการ ดูแลรักษาฟันนะคะ จากการที่ดิฉันนะคะ ซึ่งเป็นครูประจำชั้นพร้อมด้วยเด็กๆ นักเรียนชั้นป .2 นะคะ ได้ทดลองใช้ยาสีฟันผสมใบข่อยนะคะ มีความรู้สึกนะคะ ฟันสะอาดสดชื่นนะคะ ลมหายใจหอมสดชื่นนะคะ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากนะคะ ก็ อยากให้ทุกคนนะคะลองใช้ดูนะคะ ยาสีฟันสมุนไพรจากใบข่อยค่ะเด็กๆมีความรู้สึกยังไงคะ ดีไหมคะ ฟันสะอาดไหม เยี่ยมหรือเปล่า เยี่ยมเลย ค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูนุชนาถโชคบำรุงสำหรับการใช้ยาสีฟันใบข่อย กับเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่1นักเรียนได้ใช้ไหมลูก ใช้ทุกวันไหมคะ รสชาติมันเป็นยังไงลูกยาสีฟันใบข่อย ฮะ มันเผ็ดไหมลูก มันเย็นไหม หนูใช้ทุกวันไหมลูก แล้วหนูรู้ไหมว่าอันเนี้ยมันมีประโยชน์กับหนูอย่างไร ที่หนูใช้แปรงฟันน่ะ มันมีประโยชน์อะไรคะทำให้ฟันของเราเป็นยังไงลูก สะอาดไหม มีกลิ่นปากเหม็นไหมคะ ไม่เหม็นใครใช้ทุกวันยกมือขึ้น
ฟันสวยมันคืออะไร ยิ้มหวานมันเป็นยังไง มันใช่เหมือนที่เธอยิ้มหรือเปล่า ฉันถามเธอไปตรงๆ ฉันเห็นเธอยังงงๆ เธอเองคิดเหมือนกับฉันใช่ไหม อยากบอกเธอ การรักษา สุขภาพช่องปากสดชื่นและสะอาด แค่อยากบอกว่าง่ายได้จะทำได้สบายสบายแค่ใช้สองสองสองก็แล้วกัน โอเคไหม คือสองตัวแรกคือสองเวลาแปรงฟันทุกเช้าและก่อนนอนสองตัวที่สองแปรงฟันให้ครบ2 นาที และสองอีกตัวหนึ่งก็คือ2 ชั่วโมงหลังแปรงฟันให้งดทานอาหารทำได้แค่นั้นก็สบาย ฟันสวยมันคืออะไรยิ้มหวานมันเป็นยังไง มันใช่เหมือนที่เธอยิ้มหรือเปล่า ฉันถามเธอไปตรงๆ ฉันเห็นเธอยังงงๆ เธอเองคิดเหมือนกับฉันใช่ไหม อยากบอกเธอ การรักษา สุขภาพช่องปากสดชื่นและสะอาด แค่อยากบอกว่าง่ายได้จะทำได้สบายสบายแค่ใช้สองสองสองก็แล้วกัน โอเคไหม คือสองตัวแรกคือสองเวลาแปรงฟันทุกเช้าและก่อนนอนสองตัวที่สองแปรงฟันให้ครบ2 นาที และสองอีกตัวหนึ่งก็คือ2 ชั่วโมงหลังแปรงฟันให้งดทานอาหารทำได้แค่นั้นก็สบาย คือสองตัวแรกคือสองเวลาแปรงฟันทุกเช้าและก่อนนอนสองตัวที่สองแปรงฟันให้ครบ2 นาที และสองอีกตัว วหนึ่งก็คือ2 ชั่วโมง หลังแปรงฟันให้งดทานอาหารเลือกสองตัวแรกคือสองเวลาแปรงฟันทุกเช้าและก่อนนอนสองตัวที่สองแปรงฟันให้ครบ2 นาทีและสองอีกตัวหนึ่งก็คือ2 ชั่วโมงหลังแปรงฟันให้งดทานอาหารทำได้แค่นั้นก็สบาย ทำได้แค่นั้นก็สบาย เลือกสองตัวแรกคือสองเวลาแปรงฟันทุกเช้าและก่อนนอนสองตัวที่สองแปรงฟันให้ครบ2 นาทีและสองอีกตัวหนึ่งก็คือ2 ชั่วโมงหลังแปรงฟันให้งดทานอาหารทำได้แค่นั้นก็สบาย ทำได้แค่นั้นก็สบาย